พยายามจะเป็นมืออาชีพแล้วจริงๆแต่เลือดเนื้อแล้วก็หัวใจมันไม่ยอมโอ้โห คุณน็อตวรฤทธิ์นะครับล่าสุดออกมาพูดคำนี้เนี่ยได้อย่างชัดเจนที่สุดนะครับหลังจากเมื่อวานนี้มีประเด็นดราม่าเกิดขึ้นเมื่อในรายการที่คุณน็อตเป็นพิธีกรเนี่ยนะครับได้เชิญคุณจักรภพเพ็ญแขไปเป็นแขกรับเชิญนะครับแล้วก็มีการตอบมีการซักถามกันอีกฝ่ายก็ตอบนะครับแต่เอาไปเอามาเนี่ยมันไม่เหมือนกับเป็นการซักถามละมันเหมือนกับจะเป็นการถกเถียงกันระหว่างพิธีกรกับตัวของแขกรับเชิญเลยนะฮะแล้วก็มีอยู่คำหนึ่งที่คุณจักรภพพูดขึ้นมาถึงขนาดใช้คำว่า ไม่รู้เนี่ยว่าฝ่ายนั้นต้องการอะไรเพราะว่าไม่ใช่พ่อของฮุนเซนแล้วถ้าเป็นพ่อของฮุนเซนเนี่ยถึงจะรู้คุณน็อตเองก็เหมือนจะของขึ้นอยู่เหมือนกันนะฮะก็บอกว่าเอ้าจะไม่รู้ได้ยังไงมันเป็นเรื่องของอธิปไตยมันเป็นเรื่องของดินแดนแล้วก็ที่ผ่านมารัฐบาลก็ทำงานช้ากว่าเขา นะและที่ผ่านมาก็มีความสนิทสนมกับตระกูลฮุนเซนแล้วก็ตระกูลชินวัตรอย่างชัดเจนนะครับก็เลยทำให้รายการเนี่ยออกอรรถรสเป็นอย่างมากเลยนะครับมันจะแตกต่างกับรายการอื่นที่ถามไปแล้วก็ ก็ตอบ ถามไปตอบ แต่คุณน็อตเนี่ยแก ยิ่งถามก็ยิ่งขึ้นนะแกก็เลยบอกว่าพยายามจะเป็นมืออาชีพแล้วแต่ตัวกับหัวใจเนี่ยมันห้ามไม่ไหวจริงๆว่าในเรื่องของการรักชาติรักแผ่นดินโอ้โหคุณผู้ชมลองไปหาดูกันได้นะครับหรือว่าใครดูแล้วเนี่ยมีความคิดเห็นอย่างไรก็บอกต่อกันได้นะครับว่าสถานการณ์ที่เป็นอยู่นั้นเนี่ยนะครับคิดเห็นแบบคุณจักรภพหรือว่าคิดเห็นแบบคุณน็อตวรฤทธิ์กันแน่ครับ